ช่วงพบหมอพญาไท โรคหลอดเลือดหัวใจตีบนับเป็นหนึ่งในโรคหัวใจที่พบบ่อยที่สุดในผู้ใหญ่ ทั้งยังเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ผู้ป่วยมีโอกาสเสียชีวิตอย่างเฉียบพลันอีกด้วยค่ะ
ในปัจจุบันการรักษาโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตันเนี่ยทำได้สามวิธี หนึ่ง การรักษาด้วยยา สอง การขยายหลอดเลือดหัวใจตีบตันด้วยบอลลูน สาม การผ่าตัดต่อทางเบี่ยงหลอดเลือดหัวใจ ในกรณีที่หลอดเลือดหัวใจตีบตันที่มีแคลเซียมที่แข็ง แล้วก็ทำให้เราไม่สามารถที่จะขยายบอลลูนได้ เรายังสามารถมีทางช่วยโดยการใช้เครื่องกรอแคลเซียมออกจากผนังหลอดเลือดหัวใจ เครื่องกรอตัวนี้เนี่ยเรียกว่า rotablator ทำให้เราสามารถที่จะเอาชนะและสามารถรักษาโรคหลอดเลือดเนี่ยได้เป็นผลสำเร็จเนี่ยเกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปจากสมัยเดิมเนี่ยที่เราจะต้องส่งคนไข้ไปทำรับการผ่าตัดต่อทางเบี่ยงหลอดเลือดหัวใจ
สนับสนุนโดย เครือโรงพยาบาลพญาไท